ตอนนี้ดิวก็มาเล็งๆไว้ก่อนนะครับผมก็แบบเนี่ยเหมือนจะได้แล้ว จะเป็นลักษณะชั้นอย่างเงี้ยเนาะ อุ้ยเขาแอคท่าด้วยอ่ะ เขาแอคท่าใส่กล้องอ่ะ
Mm, oh, I'm slipping away. So don't let me go, nah, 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 nah. I'm all up in that love haze. So where do we go now, now? Just let me know that I am safe here in your arms. I wanna stay, stay. I'm slipping away. So don't let me go now. Your love is exceptional. It fills me up. It's out of control, out of
ตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่งนะครับ อากาศเย็น อากาศดีมาก คือหนาวมากเลยแหละ ดิวทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวดิวว่าดิวจะออกไปวิ่งจ็อกกิ้งนะ ที่หน้าบ้านนิดนึงนะครับผมสัก สามสี่ รอบอะไรอย่างงี้เนาะ แบบว่าออกกำลังกายเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ออกไปทำงานกันนะครับ
I'm slipping away, yeah. Just like I
A few moments later.
สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DewChatchai Channel นะครับ เข้ามาแล้วฝาก ไลค์ แชร์ Subscribe นะครับ ให้ช่อง DewChatchai Channel ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะ ก็จะมาทำเป็น หนึ่ง วันกับดิวนะครับ One day with me นะ ทุกครั้งเลยนะที่ดิวทำ One day with me นั่นแปลว่าอะไรครับ มันแปลว่าหมดมุกนั่นเองนะครับผม หมดคอนเทนต์นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะพามา vlog ด้วยกัน หนึ่ง วันนะครับ ว่าวันนี้จะไปไหนบ้างทำอะไรบ้างกินอะไรทำอะไรนะครับผม ตอนนี้ก็เมื่อกี้นี้ตื่นนอนนะครับ แล้วก็กินข้าวเช้าออกมาวิ่งหน้าบ้านอะไรเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อยู่บนรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะออกไปซื้อกาแฟกิน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะว่าจะไปไหนกันต่อนะครับผม ตามดูมาทั้งวันเลยนะครับ วันนี้ครับ ไปด้วยกันครับ มาแวะซื้อกาแฟก่อนนะผมสั่งเป็นเอธิโอเปียอเมริกาโน่เย็นนะ ไม่ใส่ไซรัปอะไรเลยนะ เป็นคั่วอ่อน กาแฟดีมากแบบดีมากๆมากๆมากๆอร่อยมาก แก้วนี้แพงนะครับ แก้วนี้ หนึ่งร้อย บาทนะ เป็นเอธิโอเปียนะครับ ดิวสั่งมันแบบคั่วอ่อน มันก็จะออกเปรี้ยวๆนิดนึง ซึ่งดิวชอบกาแฟเปรี้ยวนะ แล้วก็ไม่ใส่ไซรัปอะไรเลยนะครับผม เป็นกาแฟเย็นนะครับผม หนึ่งร้อย บาท ตอนแรกก็ว่าเอ๊ะแพงจัง แต่ถามว่าพอชิมปุ๊บเนี่ย คุณภาพคุ้มราคามากๆ หอมมากๆเลย แล้วมันก็แบบละมุน มีติด acidity มีเปรี้ยวๆนิดนึงเลยนะครับ อร่อยมาก สุดๆ ปกติเป็นคนดูดกาแฟ สองสาม ฟืดก็หมดแก้วแล้วว่าแต่แก้วเนี้ยค่อยๆดื่มค่อยๆดูดนะครับ เพราะว่าถ้าดื่มฟืดเดียวเนี่ยเสียดาย มันอร่อย เข้าใจว่าไม่อยากให้มันหมดเร็ว อร่อยมาก เดี๋ยวดิวว่าดิวจะไปดูพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับผม เดี๋ยวเราจะขับรถไปที่โฮมโปรกันดีกว่า ดิวอยากไปดูพวกเฟอร์นิเจอร์เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นพวกชั้นใส่ของที่เป็นลิ้นชักอะไรอย่างเงี้ย เอามาเก็บของอะไรเงี้ยนะครับ เผื่อจัดห้องอะไรเงี้ยนะ ห้องนอนดิวค่อนข้างจะค่อนข้างรก ดิวเลยอยากได้พวกแบบว่าชั้นใส่ของกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ย เอาไว้เก็บของนะครับผม มันจะได้ดูเรียบร้อยขึ้นมาบ้างนะ เดี๋ยวจะพาไปเดินโฮมโปรด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวดิวขอขับรถก่อนนะครับ อยู่ในโฮมโปรแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาดูพรมเล็กน้อยนะ อยากได้พรมเอาไปวาง เขาเรียกอะไรอะ ไปวางรองชั้นวางของอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่ว่าชั้นวางของมันจะได้ไม่ทำไม้เราเป็นรอยเนาะ เลยอาจจะได้แบบอย่างเงี้ย จริงๆมันเป็นพรมเช็ดเท้านะ แต่ดิวก็เคยซื้อลักษณะอย่างเงี้ยไปวางชั้นทีวีเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ดิวก็มาเล็งๆไว้ก่อนนะครับผมก็แบบเนี่ยเหมือนจะได้แล้ว จะเป็นลักษณะชั้นอย่างเงี้ยเนาะ อยากจะเอาไปวางไว้แบบใส่ของใส่ผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็มาเลือกๆดูก่อนแต่ว่าอาจจะยังไม่ซื้อวันนี้นะ เดินไปเดินมาก็ได้จนได้นะครับพนักงานเขามาช่วยเลือกนะดิวเอาแบบนี้ไปนะครับ สีนี้เลยแปดชิ้นนะเดี๋ยวเอาไปเก็บของนะครับผมมันสามารถซ้อนเทิร์นกันได้นะเป็นลิ้นชัก อย่างเงี้ยนะครับ ได้มาแปดอัน ได้แล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันนะครับผม น้องพนักงานมาช่วยเข็นด้วยนะครับ น่ารักมากๆเลย ซื้อของเรียบร้อยนะครับ น้องพนักงานบริการดีมากเลยที่โฮมโปรนะครับ เข็นของมาช่วยส่งที่รถด้วย น้องจะช่วยเอาใส่รถให้ด้วยนะ แต่ดิวบอกว่าไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวดิวใส่เองดีกว่านะ เดี๋ยวขอเก็บของขึ้นรถก่อนนะครับ ขึ้นรถมาแล้วนะครับผมช้อปปิ้งโฮมโปรเสร็จแล้วนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะมาดูเล่นๆยังไม่ซื้อนะ แต่ว่าพอดูไปดูมานะครับดิวก็เจอของที่ดิวต้องการพอดีเลยสเปคมันก็ได้เลยนะครับผมก็เลยแบบว่าเอามาเลยแล้วกันนะครับผมตอนนี้ได้ของเรียบร้อยแล้วอยู่บนรถแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าออฟฟิศกันนะครับตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงครึ่งแล้วนะ ยังไม่ได้เริ่มทำงานเลยนะครับเดี๋ยวดิวจะเข้าออฟฟิศไปทำงานแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นไปพักที่ชั้นสองของออฟฟิศที่เป็นห้องนอนนะครับแล้วก็ไปนั่งดู Netflix ดู YouTube อะไรกันดีกว่านะครับผมไปครับ มาขอกาแฟที่ห้องอาหารน้องทานนะครับผมเป็นอเมริกาโน่นะอยากกินอีกแก้วหนึ่งเมื่อกี้นี้มันอ่อนๆไปนะครับผมยังไม่ดีดต้องกินให้ดีดนะกาแฟเนี่ยกาแฟเมื่อกี้อร่อยมากแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นคั่วอ่อนนะครับกาแฟคั่วอ่อนมันจะไม่ค่อยดีดไม่ค่อยตื่นเนาะเหมือนพวก Starbucks พวกอะไรเงี้ยกาแฟแบบกาแฟผู้ดีอ่ะจะไม่ค่อยดีดนึกออกไหมเออดิวชอบกาแฟเข้มๆดิวก็เลยสั่งให้น้องทำอเมริกาโน่ให้ดิวอีกแก้วหนึ่งนะครับผมกาแฟที่คาเฟ่ดิวเนี่ยก็จะค่อนข้างเข้มนิดนึงอะไรเงี้ยเออจะแบบว่ากินแล้วตื่นกินแล้วดีดก็เลยกินอีกแก้วหนึ่งนะครับผมวันนี้ดื่มกาแฟสองแก้วกันไปเลยนะแล้วก็เข้าไปตรวจงานดูแล้ววันนี้ก็ไม่มีอะไรต้องทำเป็นพิเศษนะครับดิวก็เลยว่าเดี๋ยวจะขึ้นมาดู Netflix ดู YouTube อะไรว่าไปเรื่อยนะครับผม ดู YouTube ดู Netflix นะครับผมเป็นความสุขของการทำงานในแต่ละวันนะดูจะเจียดเวลาขึ้นมาดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับสนุกสนุกสักชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยแล้วค่อยทำงานต่อนะครับผม
A few minutes later.
ดูหนังดูละครไปสักพักแล้วนะครับเริ่มรู้สึกแบบว่าหิวหิวขึ้นมาแล้วเนาะตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงเที่ยงแล้วนะครับเดี๋ยวดิวว่าดิวจะลงไปให้พี่แม่ครัวนะครับทำกับข้าวให้กินดีกว่านะเดี๋ยวเราจะไปในห้องครัวกันนะครับผมอยากจะกินเป็นพวกแบบสปาเกตตี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวลงไปดูกันนะว่ามีสปาเกตตี้อะไรให้ดิวกินบ้างนะครับ มาลองชิมกันดูนะครับสปาเกตตี้ผัดแหนมซอสมันกุ้งนะครับผม ฝีมือนางไม่ตกเลยอร่อยมาก
A few hours later.
อุ้ยเขาแอคท่าด้วยอ่ะ เขาแอคท่าใส่กล้องอ่ะ ทำไมไม่ยอมกินข้าวล่ะคะ ทำไมไม่ยอมกินข้าวล่ะลิบี้
กระตุกกระตา
เอวาทำอะไรอ่ะ
เป่า
ทำไมมาม่าไม่กินข้าวล่ะ
ไม่กิน
กิน กินไหมไม่กิน ไม่กิน เอวากินไหมไม่กินเหรอ
ยังไม่กิน
กินเถอะ
ยังไม่กิน
ถ้าอย่างนั้นนะครับดิวขอปิดคลิปนี้เท่านี้แล้วดีกว่านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ DewChatchai Channel ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับบูบี้ bye bye หน่อย bye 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 bye
ติ่งบ้าติ่งบ้าป้าป้าป้า
<laughs>